มาครับมากินตำถั่วครับนี่ครับเครื่องตำเรียบร้อยแล้ว กระเทียมบักพริกนะครับตำเข้าไปแล้ว นี่ครับบักถั่วไปเนี่ยตำบักถั่วนะครับให้มันแตกนะครับ เครือเทศ
ตามที่
นี่ครับบักนาวครับใส่แต่น้ำ มันว่าตำถั่วบ่ให้เอาเปลือกบักนาวลงนะครับ
มันจะขม
อย่ามันขม
มันบอกคือตำบักกอก ก็ อย่าใส่สมหลาย
นี่ครับผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เขาดูใส่หลายเขา <laughs> นี่ครับตามด้วย น้ำปลานะครับอีสานเป็นปลาแดกนะฮะเนี่ย กระปุกเลย เฮ็ดเองคนนั้น สูตรเด็ด โอ้โหนะตักใส่เป็นตอนเลย
อืม
นี่ครับน้ำปลาร้าเมื่อกี้ใส่ตอน นี่ตามด้วยน้ำนี่ตัวนี้เป็นน้ำ
อืม อย่าใส่หลาย
ต้มเรียบร้อย
ใส่น้ำปลาร้าเอามาใส่ด้วยสิ
โอ้โห อูมามิ
เองจะเอาใส่นู่น
เพิ่มความหวานครับน้ำตาล ตาลทรายน้ำตาลปี๊บบ่มีครับมีแต่น้ำตาลทราย
ยัวยัวเบิ่งก่อนอย่าเพิ่งใส่ ละอัน
ซิมซิม
เอาส่วนอยู่บ่ เข้มบ่ใส่บักนาวบ่
แซ่บแล้ว
โอ้ย มันว่าเสียบแล้วมันเลย
เอา น้ำปลาจังหน่อย ถ้าบ่ได้ฟอกไตก็สิไปฟอกหยังดอกเว้ย
มันนัวแล้วล่ะ มันนัว
ครับ ใส่บะเขือไปนำครับบะเขือเปราะ เรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยนี่ครับ
เอาไปให้ป้าเครือ
นี่
เอาไปฝั่งนี้
ไก่
อืม
ไก่หนึ่งเรียบร้อยครับเนี่ย เผา ไก่ไก่เผาตู้อบ คุณนะโอ้สุดยอดอันนี้ยังเนี่ย แกงเห็ด โอ้ครับสุดยอดแกงเห็ด แซ่บๆครับมา
บ่ใส่บ่ใส่
นี่ครับมาแซ่บ
ข้าวเหนียว เอาเพื่อเอาข้าวเหนียวให้ร้านกับไก่ใส่ให้มัน นี่ก็ได้ที่ถูก
พักมาเขาข้างหลังให้